ตอนแรกก็เป็นชิ้นดีแหละ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
เขามายืนงี้ตลอดเทปเลยเหรอพี่
กูไหว้แหละกูไหว้แหละ อะไร ให้เกียรติกูบ้างนะเอากูมาให้เกียรติกูกูไหว้
ทุบแบบแบนๆเหรอพี่เจ
ใส่หมู ใส่หมูให้มันดูดีฮะ
ทุบแบบแบนๆใช่ไหม
ทุบแบบพร้อมที่จะเจียวอ่ะ
แบน
เออ
จะจะแบนหรือจะยังไงก็ได้ให้มัน ให้มันแตกไม่เป็นกีบอ่ะ
ๆหืม
อ่าโอเคแล้วชิมกันแล้วเป็นไงบ้าง
อร่อย
สวัสดีครับผมวันนี้ที่จะให้ทำพริกยัดไส้พี่ก็ไม่เคยทำแต่เคยเห็นมาบ้างก็เลยคิดว่าเอออยากจะลองทำบ้างเราจะให้พวกเราทำวัตถุดิบหลักก็จะมีพริกพริกหยวกแล้วอีอันนั้นเป็นพริกอะไร
ไหนอันเนี้ย
อันนะเออ
พริกหวาน
เออพี่ก็ไม่รู้พริก
ก็เหมือนพริกหยวกนั่นแหละ
อ่ะ แต่รูปทรงมันไม่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่
เออเพราะมีนอกจากพริกก็จะมีหอมหัวใหญ่ มีแครอทแล้วก็มีหมูสับ แค่นั้นแหละ วิธีการแรกก็คือ เราจะผัด หมูสับ ให้มันสุกให้มันมีรสชาติก่อน แล้วค่อยไปยัดใส่ในพริก อีกทีนึง ป่ะทำขั้นตอนแรก เอาถาดลง เอากระทะขึ้นแล้วก็เตรียม ซอยหอม เอากระทะวางบนนี้บนเตา ไอ้ไม้เอาหอมหัวใหญ่ ขึ้นเขียง
ซอย
อ่าซอย
แค่เขายืนยืนนิ่ง
ซอย
คล้ายๆลูกตา
ซอยไอ้ไม้เอาแครอทมาเดี๋ยวแครอทซอยให้เป็นชิ้นใกล้เคียงกับหอม บีมเอาซอยให้เป็นเล็กกว่าหน่อย กว่าหน่อยให้มัน
อย่างนี้เหรอ
เออ เล็กอีกซอยอีกเพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องเอาไปผัด
อย่าขำดิ อย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่เออซอยไปเลย คือพี่ก็ไม่เคยทำนะว่ารสชาติมันจะมาเป็นยังไงแต่แบบเนี่ยก็ทำด้วยกันนี่แหละแต่เคยเห็น
ใช้ครึ่งซีกพอไหมพี่เจ
พอนะไอ้ที่กำลังซอยอยู่น่าจะแทบพอแล้วนะ
ใช่หนูก็ว่างั้นแหละ
แต่ ไม่แต่เพราะว่าพริกเม็ดหนึ่งก็ใช้เยอะเหมือนกันนะ
ใช่
บีมซอยเร็วๆหน่อย
โอ้ยพี่หนูซอยแบบนี้ไปแล้วว่ามันก็ช้าหน่อยแหละแป๊บนึงงั้นน่ะ
ซับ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 เลย เออน่ะมันต้องงั้นนะ
แม่เละ
ยำอะยำอะแบบยำอะเคยไหม
พี่มันเละดิ
อย่าให้ถึงกับเละ
ตอนแรกก็เป็นชิ้นดีแหละ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
เขาก็ยืนงีบตลอดเทปเลยเหรอพี่
กูไหว้แหละกูไหว้แหละ อะไร ให้เกียรติกูบ้างนะเอากูมาให้เกียรติกูว่ากูไหว้
เอามามาแครอทมาแครอทว่างเอ้ย
ค่ะซี่กลาง
ผ่ากลางยาวเออแล้วก็มาซอย เอานอนลงดิ เออน่ะ
ทำไม่เป็นเนาะ
ก็นี่ไงก็จะได้เป็นนี่ไง
ใหญ่เกินไหม
ชอบเขา
นิ้วใหญ่ไป อ่ะตอนนี้เราได้แครอท
ทำมัน
กับหอมหัวใหญ่ซอยเนาะ เดี๋ยว อาแกะแกะหมูมาเลยแกะหมูเอามาวางวางไว้ในจานแหละมันจะได้แบบเป็นทีเดียวเดี๋ยวเราจะได้ลงผัด
น่าจะพัดหมูก่อน
หรือหรือผัดหมูก่อนมันจะได้สุกก่อนเนาะอาจจะแกะแกะหมูออกมาเลย
ใช่เพราะว่ามัน
มาเตรียมไอ้ไม้ เอ่
มีกระเทียมไง
อกระเทียมอ่า กระเทียมมา
หั่น
กระเทียมเม็ดเล็กมันก็ไปซื้อมากันตลอดต้องไปเลอะไปล่าเลย เอา
ที่ไหนนะ
ทุบ
ทุบ อ๋อทุบแบบแบนๆเหรอพี่
นู่นไงจานจานจานมีอีกอันหนึ่งข้างหลังนู่นไง
จานอีกอัน
เอาจานใส่หมู นู่นน่ะข้างหลังนู่นน่ะตรงกระเป๋าน่ะ
ทุบแบบแบนๆเหรอพี่เจ
ใส่หมู ใส่หมูให้มันดูดี
ทุบแบบแบนๆใช่ไหม
ฮะ ทุบแบบพร้อมที่จะเจียวอ่ะ
แบนๆ
เออ
จะจะแบนหรือจะยังไงก็ได้ให้มัน ให้มันแตกไม่เป็นกีบอ่ะโน่นไปเอาครกหินมาไหม
ตำ
เอาตำเลย
Two thousand years later.
อ่าโอเค ตอนนี้เราได้วัตถุดิบแล้วก็คือหอมหัวใหญ่ซอยเอา
แครอทซอยกระเทียม
เอาขวดอันนั้นหนีหน่อยไอเออฝาเขียวๆอ่าได้หอมหัวใหญ่ซอยแครอทซอย
หมูซอย
กระเทียมเราก็ทำท่าจะซอยมาแล้วแล้วก็หมูสับต่อไปเราจะทำการผัด ทั้งหมดลงในกระทะ
เครื่อง
พร้อมกับปรุงรสให้มีออกหวานนิดหน่อยหวานเค็มนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปยัดไส้พริกกันไปผัด ได้ เกะกะก็ถีบได้นะ เฮ้ยเบาเฮ้ยทำไมมันแรงจริงเนาะ
ไฟแรงมากพี่
มันจะหมดหรือเปล่าแก๊สอะ
แบบเราต้องทำเซฟเดียว
เฮ้ยเบาเบา เออแกะเนยใส่นิดนึงให้มันมีความมันความหอมเสร็จแล้วก็กระเทียมลง
เฮ้ยหอมมาก
ยัง
เอากระเทียมลงเลยเทียมลงเลย เอามา
กระเทียม
เทียม
แล้วก็เอาหมูใส่ เดี๋ยวก็
สตรีทฟู้ดนะคะส่งตรงมาจากอินเดีย
ปรุงปรุงได้เลยนะปรุงไอ้ใส่น้ำตาลหน่อยใส่ อะไรนะซอสฝาเขียวหน่อยนึง
แม่หน่อยก็หน่อยจริงๆเนาะ
เดี๋ยวไหม้แล้ว
ไม่ไม่พี่มันมีน้ำ
อ่าใส่เลยไอ้หอมกับ แครอทอะ หมดนั่นแหละใส่ไปเลย
อืมเราชาติคล้ายๆหมูโคเลย
หวานแป๊บเลยทั้งนั้นนะคล้ายหมูโคอะ
ไม่ไม่มีความหวานเลยพี่
ไม่มีความหวานเลย
เค็มเหรอ
มันไม่เชิงเค็มอะมันแบบ
ไม่หวานไม่เค็ม
แล้วมันกินได้ไหม
พอดีอะพี่
กินได้แต่หนูจะใส่เค็มอีกหน่อยน่ะ
ใส่เลยนะ
ใส่เค็ม
เอาใส่เลย
มีน้ำปลาไหม
ไม่ไม่ไม่มีอะ
พอ
แต่ฝาเขียวนี่มันน่าจะหอมกว่านะ
ใช่
มาโอเคตอนนี้เราก็ได้ทำการผัดหมูเป็นที่เรียบร้อยแล้วหมูสุก ต่อไปเราจะทำการ
Okay.
แหวกพริก
อ่าผ่าพริกเอาเม็ดออกเพราะเราจะไม่กินเม็ดเราจะกินแค่เนื้อพริก กันทำได้เลยมา ตอนนี้เราได้เอาพริก ยัดไส้แล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะเอาไปอุ่นในกระทะใช้เนยเหมือนเดิม
ใช่
ให้มันมันจะได้หอมๆเสร็จแล้วเราก็เอาพริกโอ้โหทำไมแรงงั้นเนาะ
นั่นสิ
พี่ว่ามันน่าจะมี ประเด็นอะไอไอเตาแก๊สอะ คือ
อืม คนตายจะไหม
นี่แหละไฟเอาไปเผาคนในใจเธอ
แต่มันจะหมดมันก็ไม่ใช่นะเพราะว่าถังมันยังหนักตึ้งเลยที่ยกมาเอาเนยเอาเนยใส่เลยใส่เยอะหน่อยก็ได้
อันใหม่ก็ได้มั้ง
นะเอาไปให้ใส่ไปให้หมดเลยเสียดาย มาโอเคตอนนี้ได้เสร็จสิ้นกระบวนการแล้วพริกยัดไส้ เนาะเดี๋ยวต่อไปเราจะชิมกันก่อนที่เราจะปิดคลิปโอเคไหม
พ่อจ๋าแม่จ๋า
Okay.
ถ้าอ้วกออกมาอย่าถือโทษโกรธถือกันเลยเด้อ
ไปชิมเลย โบราณ
หนูไม่ชอบกินพริกหยวก เอาพี่เขาไม่ต้องชิมเหรอ
อะไร
เขาไม่ต้องชิมเหรอ
ก็ทำกันสองคนไม่ใช่เหรอ
เทปนี้พี่มดรอดตัวเพราะไม่ได้ชิมนี่แหละ
อืม
ไอ้ข้างในไม่เท่าไหร่อะหนูไม่ชอบกินพริกหยวก
อืม
อ่าโอเคแล้วชิมกันแล้วเป็นไงบ้าง
อร่อย
อืม อร่อย คือพี่ก็ไม่เคยกินพี่ก็ไม่เคยทำพี่ก็เลยอยากให้พวกเราช่วยกันทำอยากทดลองกินด้วยว่ามันจะเป็นยังไงพริกหยวกอ่ะมันพอเราเม็ดออกอ่ะมันไม่ได้มีความเผ็ดเลยใช่ไหมพริกอ่ะถ้าเกิดว่าเราเม็ดออกอ่ะมันจะไม่เผ็ด
ใช่ไหม
ไอ้ไม้มันจะมาเผ็ดอะไรแล้วเนี่ย พี่ก็บอกแล้วให้เอาเม็ดออกเม็ดออกแต่พอเม็ดออกอ่ะมันก็เหลือแค่ความกรอบของพริกหยวกใช่ไหมแล้วเราก็ได้รสชาติของหมูที่เราผัดเข้าไปใน ในนั้นแหละ โอเคพี่ว่ามันก็อร่อยอยู่นะสำหรับคลิปนี้เนาะ ให้ คนที่ดูอะไปลองทำตามดูว่ามันจะเผ็ดอย่างที่ไม้ทำจริงๆไหมโอเคนะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง
ijae Channel